สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน Subaru Confident in Motion.
ครับในช่วงก่อนหน้านี้เราก็มีการโฟนอินจากอาจารย์ยงยุทธ ชลัมวงศ์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายแรงงานของทาง ที ดี อาร์ ไอ สถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับท่านอาจารย์ยงยุทธก็บอกว่าตอนนี้แนวโน้มใหม่ๆของนายจ้างโดยเฉพาะนายจ้างอินเตอร์นะครับบริษัททุนข้ามชาตินี่เริ่มใช้กลเม็ดเด็ดพราย เช่นการเปลี่ยนแปลงสัญญาการจ้างงานเจ้าหน้าที่พนักงานคนไทยแรงงานไทยนะครับหลังจากที่ทางรัฐบาลก็ประกาศใช้ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทตกลงก็เลยมีประเด็นอย่างที่คุณคุณชาลีร้อยสูงนะครับประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยบอกว่า รัฐบาลขึ้นค่าแรงให้สามร้อยบาทแต่ว่าใครปล้นนะครับคุณชาลี
นายจ้างปล้นคืน
นายตั้งปล้นไปแล้วก็เอาเรื่องสวัสดิการต่างๆที่เคยให้ก่อนหน้านี้มาบวกเข้าไปในค่าแรงสามร้อยบาทตกลงไม่ได้เพิ่ม
ครับ ไม่ได้เพิ่ม
ได้เท่าเดิม
แต่ที่ได้เพิ่มคืออะไรป่ะ
เวลาทำงานที่มากขึ้น
แล้วก็ค่าครองชีพ
เวลาทำงานที่มากขึ้นเป็นไงฮะทางทางเจเนอเรลมอเตอร์คุณสุริยาเนี่ยบอก
ครับ
ให้ทำงานมากขึ้นแต่ว่าค่าแรงเท่าเดิม
คือจริงๆแล้วนะของพวกผมนี่คือเรานับวันทำงานต่อสัปดาห์
ครับ
ถ้าบอกว่าในเรื่องของชั่วโมงไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นบริษัทต่างๆเขาก็จะอิง
อืม
วันชั่วโมงต่อสัปดาห์อย่างเดียวไม่ให้เกินสี่แปดชั่วโมงต่อสัปดาห์เขาทำได้ทุกรูปแบบแต่คุณภาพชีวิตของแรงงานเองเนี่ยเราเคยหยุดสองวันเนี่ยเรานับว่าใช่เรานับว่าห้าวันน่ะหยุดสอง
ครับ อาทิตย์ต่ออาทิตย์ ครับ
นั่นคือประเด็นสำคัญหัวใจหลักของของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
แล้วตอนนี้นายจ้างต้องการให้ทำงานหกวันต่ออาทิตย์
ก็คือ สัญญาเขามันหลากหลายครับก็คืออย่างที่ผมบอกกลยุทธ์ของเขาเนี่ยทุกอย่างถ้าเรายอมรับไปเนี่ยคือโดยเป็นอำนาจการจัดการของบริษัทที่กำหนดหรือสั่งแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงกะได้ตามความจำเป็นในการผลิต
เป็นวันหยุดใหม่
ถูกทั้งนี้ในกรณีบริษัทจะแจ้งอะไรต่างๆให้แจ้งก่อนล่วงหน้าแค่สิบห้าวันเปลี่ยนได้ทุกรูปแบบอยากจะทำอะไรให้มาทำงานตีหนึ่งครึ่งตีสองครึ่งตีสามครึ่งแล้วแต่เขาจะทำ
ครับ อืม ครับ ครับ
สัญญาต่อไปเนี่ยพวกเราจะเจอนะครับแรงงานจะเจอทุกอย่างที่เขาอยากจะทำแก้ไขได้ทุกวันทุกสัปดาห์ได้เลย
โอทีค่าล่วงเวลาตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นไงหายไปไหม
คือตัวนั้นน่ะมันในอนาคตหายแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้ในส่วนที่เราอยู่ในระยะเวลาการต่อสู้กันเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ชัดเจนเพราะในส่วนหนึ่งพนักงานครึ่งหนึ่งเนี่ยยังอยู่ข้างนอกอยู่
ครับ ครับ
เขาก็ยังไม่มีทิศทางว่าเขาจะทำยังไงก็พยายามบีบคนที่อยู่ข้างในที่ไม่ปฏิเสธไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้เลยเนี่ยให้เซ็นสัญญาให้เขา
ครับ
แล้วก็ไปอ้างต่อหน่วยงานของรัฐว่าเขายินยอมแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นั่นคือกลยุทธ์ของเขา
แต่จริงๆเนี่ยตอนนี้สหภาพแรงงาน จี เอ็ม ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของไทยเนี่ยหกร้อยกว่าคนยังประท้วงอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับพันกว่าคน อีกไม่อยู่ในหกร้อยก็คือไปรับจ็อบพิเศษเนื่องจากว่าเราหยุดมาเดือนเดือนกว่าแล้วเดือนนิดๆแล้ว
ครับ
ก็คือ ปากท้องเราไม่ได้รับเงินเดือนเนี่ยคือเราต้องไปหาจ็อบพิเศษขายของตลาดนัดอะไรต่างๆก็ตรงนั้นเขาก็ไม่เข้าเหมือนกันถ้าทำงานหกวัน
ก็ต้องหา รวมๆก็ หนึ่งพัน เท่าไหร่ครับที่
หนึ่งพันแปดร้อย คน
ไม่ยอมรับระเบียบสัญญาว่าจ้างที่เปลี่ยนแปลงโดยผู้บริหารของจี
ครับ ครับผมครับถูกต้องครับ
เอ็ม มาเดือนกว่าเนี่ยนะครับแล้วก็ร้องเรียนไปถึงสถานทูตสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ
ที่ทาง จี เอ็ม เนี่ยมีสำนักงานใหญ่อยู่
ครับผม
ปกติตะวันตกเขาโอ้โหมาตรฐานแรงงานสูงเหลือเกิน
ครับ
มาบ้านเรานี่กลับกลายเป็นคนละเรื่องนะครับอย่างนี้
ถูกต้องครับผม
และอิเล็กโทรลักก็เหมือนกันจากสวีเดนเห็นว่าสหภาพแรงงานสวีเดนเขาเข้ามาช่วยเหลือมาตรฐานสูงมากประเทศพวกนี้สแกนดิเนเวียเขาช่วยเหลือยังไงไหมครับคุณไพวัน
ครับผมก็ <coughs> เขา มาเจรจาให้มาพูดคุยให้ให้รับกลับเข้าไปทำงานทั้งหมด
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนที่ถูกให้ออกอ่า
ครับใน ในจ้างเดิมนะครับ
อ่า
ครับแต่ทางนี้ ทางผู้บริหารไม่ ไม่ ปฏิเสธไม่รับนะครับตั้งเงื่อนไขต่างๆนะครับ
ตั้งเงื่อนไขต่างๆ เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นให้ทดลองงานใหม่เข้าไปเขียนใบสมัครใหม่ทดลองงานใหม่นะครับ
อ๋อ ทั้งที่ทำงานมาแล้วห้าปีแปดปี
ครับผม
ให้จะมาให้เขียนใบสมัครใหม่มาทดลองงานใหม่อีก
ใช่ครับ ครับอายุงานก็เริ่มต้นใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่จะเข้างานนับเริ่มใหม่เลย
ครับ อ๋อ อ๋อถ้าจะให้รับกลับก็เอาเงื่อนไขแบบนั้นเลย
ครับผม
แล้วมีอีกไหมฮะเงื่อนไข
มีครับก็มี จะบรรจุพวกเราทำงานในตำแหน่งที่เหมาะสมและว่างเท่านั้น
อืม ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะว่างและจะเหมาะสมใช่ไหมครับ
เออ ก็มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น
ครับผม
แล้วก็
ก็ การดำเนินการของบริษัทเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงของสภาพแรงงาน
อืม
ของสวีเดนที่มาคุยให้นะครับ
ครับ
มันขัดแย้งไปหมดเลยนะครับตอนนี้
เขาคุยได้เมื่อไหร่ฮะที่ทางสวีเดนสหภาพแรงงานก็มา
เมื่อวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
เดือนที่แล้วนะครับ
ครับผม เขาบอกมาถึงก็คุยแล้ว
อืม
รับปากว่ากลับเข้าทำงานทั้งหมดเลยทั้งคณะกรรมการทั้ง
ครับ
สมาชิกทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคน
อืมแต่อย่างนี้ถ้าอยู่ในสวีเดนคงโหยต่อสู้กันน่าดูสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกัน
นะครับ
ครับ
ถ้าเราติดตามข่าวในต่างประเทศใช่ไหมคุณชาลี
ใช่
พวกนี้ผู้นำแรงงานเขาไม่ยอมหรอกเขาต้องเอา
ครับ
ถูกต้อง
เรื่องถึงที่สุดเลย
เขาเขาไม่
ครับผม
แต่ว่าบ้านเรานี่แล้วราชการกระทรวงแรงงานตอนนี้คุณชาลีติดตามให้กับเพื่อนสหภาพด้วยกันเขาใช้ได้ไหมหรือว่ายังต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยรัฐมนตรีแรงงาน
ยอม คือความจริงแล้วข้าราชการเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งผมคิดอย่างนี้ครับว่าข้าราชการเนี่ยเขาก็เขาก็ทำนะแต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ทำเชิงรุกอ่ะ
ครับ เขาเป็นห่วงนักลงทุนต่างชาติมากเกินไปหรือเปล่าจะย้ายไปลงทุนที่อื่น
มันก็ ถ้ามองอย่างนั้นเนี่ย
พม่าเวียดนามอะไรต่าง
แล้วตอนเวลาที่เขาไก่เกลี่ยเขาก็จะพูดอย่างเงี้ย
ๆอ่าเดี๋ยวหนีหมดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเขาจะพูดอย่างเงี้ยว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยถ้าเผื่อมันมาพอต้องมาทวงเศรษฐกิจบ้านเราจะแย่ลงเพราะว่าเขาอาจจะย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่อื่นอย่างอ่า
อืม ครับ
คือความจริงเขาก็จะขู่ไปอะไรก็ไอ้นะมะผลสุดท้ายก็คือลูกจ้างต้องจำยอมอันนี้ผมมองในเรื่องของนโยบายหน่อย
อืม อืม ครับ
นโยบายเนี่ยความจริงแล้วเรื่องของการที่ว่าจะให้นักลงทุนมาลงทุนเนี่ยเราเนี่ยให้กับนักลงทุนเนี่ยเยอะ
ครับสิทธิประโยชน์ภาษีโอ้โหทุกอย่างนะ
เรื่อง ทุกอย่าง ครับทุกอย่างเลย
โครงสร้างพื้นฐานอะไรเนี่ยสาธารณูปโภค
ครับแล้วค่าแรงถูก
ค่าแรงก็ถูกกว่าประเทศเพื่อนบ้านครับ
ครับ แล้วก็คนไทยเนี่ยก็มีฝีมือ
อืมแรงงานขยันขันแข็ง
นะครับ ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทรัพยากร
อืม
นะครับอยู่ที่ในเมืองไทยข้าวของราคาถูกแล้วก็เป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธประเทศไทยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของไอ้การเมืองเนี่ยก็ไม่เหมือนกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นเขาอยากจะมาลงทุนอยู่ที่นี่แล้วเราให้เขาทุกอย่างแล้วผลสุดท้ายก็คือมากดดันลูกจ้าง
ครับเรื่องอาหารการกิน ครับ ครับ อืม
นะครับในวันนี้กลยุทธ์ของเรื่องของการที่เขาจะมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขามีมีมากหลายเลยนะ
ครับ ครับ อืม
ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของ จี เอ็ม อย่างเดียว
ครับ
ของ เอ็น เอฟ พี ที่ไม่ได้มาเนี่ยอันนี้อีกรูปแบบหนึ่งนะเขาใช้
ครับ เขาใช้วิธีอะไรฮะคุณชาลีเล่าให้ฟัง
คือเมื่อก่อนเขาเคยทำงานแค่หกวัน
หกวันต่อสัปดาห์
อ่าแล้วก็หยุดหนึ่งวัน
ครับ
นะ เอ็น เอฟ พี เนี่ยมีคนงานอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าคน
ธุรกิจอะไรครับ
ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์
ครับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อ่าเนเธอร์แลนด์
ของเนเธอร์แลนด์นะครับเป็นของฟิลิปเก่า
ฟิลิปนะไว้อ่าครับ
ครับอันเนี้ยตอนเวลาที่เขาทำอย่างนี้เขาเป็นพนักงานรายวันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะรายเดือนอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วถ้าเผื่อค่าเผื่อเขาไม่ได้ทำงานเนี่ยเขาจะไม่ได้ค่าจ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบว่าจะให้มีการทำงานแค่สี่วันแล้วก็หยุดสามวัน
ครับรายได้ลดลง
รายได้ลดลงแน่นอนแล้วก็วันหยุดที่ขึ้นไปเนี่ยเขาจะไม่ได้ค่าแรง
อืม
แต่เขาบังคับให้ทำ โอ ที ในสี่ชั่วโมง
อืม
วันหนึ่งเท่ากับว่าเขาต้องให้ทำงานในสิบสองชั่วโมง
ครับ
แล้วเขาบอกว่า รายได้ไม่ขาดหายไปไม่เสียไปเพราะว่ามันไปบวกในเรื่องค่า โอ ที แต่คนงานเนี่ยเขาหยุดไปสามวันเนี่ยเขาไม่ได้ค่าจ้าง
ครับ อืม
อันนี้รีรูปแบบเหมือนกันเลยในเรื่องของการที่ว่าจะทำอย่างไรให้คนงานเนี่ยนะเครื่องจักรของเขาเนี่ยอยู่
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยไม่หยุดเลย
ครับ อืม
แล้วคนงานเนี่ยรายได้ขาดหายไป
อืม
อันนี้ก็หยุดงานอยู่วันนี้ก็ไม่ได้มา
ครับอย่างกรณีของเนเธอร์แลนด์นี่ก็บริษัทเนเธอร์แลนด์ก็ รายได้ลดลง
ครับ
นะครับชั่วโมงทำงานเป็นไงมากขึ้นหรือน้อยลงหรือเท่าเดิม
ชั่วโมงทำงานมากขึ้นไงก็คือหมายถึงว่าเขาทำแปดชั่วโมงเขาต้องบังคับให้ทำ
มากขึ้น ต้องบวกสี่
โอ ทีบวกสี่แต่ความจริงแล้วคำว่า
เป็นสิบสอง
โอ ที เนี่ยเขาบังคับให้ทำไม่ได้
อืม
อยู่ที่ความสมัครใจของลูกจ้างแต่วันนี้เขาจะไปบังคับกฎหมายแรงงานเนี่ยก็คุ้มครองอยู่แล้วแต่วันนี้ถ้าเบื่อไปบังคับเนี่ยแล้วทำไมราชการถึงไม่ไปบอกว่าเฮ้ยคุณไปบังคับให้เขาทำโอทีไม่ได้นะ
ครับ ครับ อืม
เนี่ยมองเห็นเห็นอยู่เนี่ยอันนี้ผมพูดถึงนะบอกว่านี่ก็คือหมายถึงว่าภาครัฐเนี่ยหย่อนยานในเรื่องของการใช้กฎหมาย
ครับ ครับและอีกตัวอย่างหนึ่งลินฟ็อกซ์ไม่มีตัวแทนมาเขาปัญหาเป็นไงคุณชาลี
ลินฟอกเนี่ยก็คือหมายถึงว่า
ธุรกิจอะไรครับเขาทำ
เขาธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่ง
อ่าโลจิสติกอ่า
เขา โลจิสติกนะครับแล้วเขาก็ขนส่งให้กับเทสโต้
เทสโก้โลตัสอ่าค้าปลีก
เทโก้โลตัสนะครับ อันนี้ของในส่วนของตังลินฟอกเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องของไอ้ การปรับค่าจ้างเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่า ลินฟ็อกเนี่ยนะครับค่าจ้างของเขาเนี่ยไม่ถึงไม่ถึง
ครับ
เก้าพัน บาท
ไม่ถึงสามร้อยบาทต่อวัน
อ่าไม่ถึงแต่เขาไปได้ค่าเที่ยว
ครับ ครับ
ค่าเที่ยวของเขาเนี่ยถ้าเบื่อไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ประมาณเที่ยวหนึ่งพันสองพันสาม
ความถี่ อืม
นะถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าปริมณฑลนี่ก็ห้าร้อย
ครับต่อเที่ยว
ก็ แต่ความจริงแล้วค่าเที่ยวเนี่ยมามาบวกเป็นเงินเดือนไม่ได้
ครับ อืม
เพราะว่าวันไหนถ้าเบื่อเราไม่ได้ขับค่าเที่ยวมันก็ไม่ได้รับ
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าเงินเดือนเนี่ยต้องได้รับประจำแต่ก็ได้ประมาณ เจ็ดพัน บาทอย่างนี้ก็มีปัญหาอยู่นะครับแล้วส่วนหนึ่งก็คือคนงานเนี่ยตามเวลาที่เขาขับไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้นะเขามีสหภาพแรงงาน
ครับ ครับ
พอมีสหภาพแรงงานขึ้นมาเนี่ยลินฟ็อกเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับในเรื่องของการรวมตัวของลูกจ้างเขาก็หาเหตุในเรื่องของการปลดออกเลิกจ้าง
ครับ
นะโดยที่ว่า คนงานคนนี้นะครับ ขับรถไปแล้วปรากฏว่า
ครับ
ไปจอดตรงไอ้ที่จุดแดงของเขาอะ
อืม
จุดแดงนี่เขาห้ามจอดนะ
ครับ
คำว่าจุดแดงนี่ก็คือหมายถึงว่าพอไปจอดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาหาว่าคนคนนี้ลักน้ำมันขาย
อ๋อ
นะเพราะเขามี จี พี เอส ของเขาจับ
เขารู้ตำแหน่งอยู่หมดเลยรถอยู่ตรงไหนเวลานี้
ครับ ครับแต่ก่อนที่เขาจะมีสหภาพแรงงานได้ไม่เห็นบอกเขาเลย
ครับ อ๋อครับ
พอมีสหภาพแรงงานก็เลยหาเหตุในเรื่องการปลดออกเลิกจ้างวันนี้คนงานเนี่ยเขายอมรับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เขาก็เลยประท้วงกัน
อืม ครับ ครับ
พอประท้วงเขาก็เลยปลดออกเลิกจ้างห้าสิบคน
ห้าสิบคนก็เป็นผลพวง
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตรงหน้าบริษัทอยู่
ครับ อย่างของ จี เอ็ม เนี่ยรายใหญ่เลยเรื่องบริษัทรถยนต์อันดับหนึ่งอันดับสองของโลกเลยนะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ส่วนจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่
ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับ
ครับ
โอ้รับแต่ว่าแรงงานที่จ้างในบ้านเรานี่ไม่ ไม่อ่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายนี่นะครับแล้วอย่างนี้ทางสหภาพแรงงาน
ครับ
วางแผนที่จะต่อสู้ยังไงครับ จากวันนี้ไปข้างหน้า
คือ ครับก็ดูทิศทางในวันที่ สิบสี่ ที่ถึงนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าเนี่ย
ครับ อืม
ทางแกนนำของเราเนี่ยคือพูดคุยกันแล้วนะครับคือเราจะต่อสู้แบบสร้างสรรค์เราก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่พึ่งที่ไหนอีกในเมื่อในส่วนของหน่วยงาน
ครับ ครับ
ของรัฐเนี่ยถ้าไม่ลงมาแก้ไขแล้วก็บีบให้กับบริษัทได้ยอมทำตามกติกาเนี่ยเราก็คงจะบวช
อืม
นะครับโกนหัวบวชนี่แหละบิณฑบาตในเรื่องของสัญญาทาสบริษัท
อืม
จี เอ็ม เนี่ย
อืมหกร้อย
ก็คือว่าคงจะบวชเฉพาะแกนนำครับคง
นะแกนนำ
หกร้อยคนอื่นก็คงบวชตามไม่ได้ครับ ก็คือจะทำให้แบบว่าประเด็นสร้างสรรค์ให้มัน
รวมทั้ง รวมทั้งคุณสุริยาด้วยเปล่า
แน่นอนครับผม
เตรียมตัวแล้ว
เพราะว่าผมมองว่าที่ต่างประเทศเองเนี่ยเขายิ่งสู้ให้ลดเวลาทำงานลดวันทำงานน้อยลงเงินเดือนก็เพิ่มมากขึ้นแต่คุณมาลงทุนในเมืองไทยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คุณจะมากดขี่แรงงานไทยเนี่ยเราไม่มีที่พึ่งเนี่ยผมบอกเลยถ้าทำได้เนี่ยเป็น
ครับ อืม
จี เอ็ม โมเดลเนี่ย
ครับ
ทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยแรงงานลำบากทั้งประเทศเลย
อืม
ก็จะทำได้ไปเรื่อยๆทุกคนก็จะ
ครับก็จะเป็นเยี่ยงอย่างให้รายอื่นทำอีกตอนนี้ใช้เทคนิคแบบนี้
ถูก คุณภาพชีวิตครับผมคุณภาพชีวิตแรงงานไทยเนี่ยด้อยลงแน่นอนครับผม
ครับอืมแล้วคุณของคุณไพวันอิเล็กโทรลักซ์วางแผนการต่อสู้ยังไงครับไม่รับความเป็นธรรมอย่างนี้
ครับ
ครับก็ทางใน ในประเทศเราก็จะรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของสินค้าของอิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะครับที่ทำร้าย ผู้ใช้แรงงาน
ครับ
นะครับแล้วก็ทางต่างประเทศเราก็จะประสานไปทางไอเอฟเอทอนนี่ครับ
อืม
ทาง ช่วยเหลือเราอยู่ในด้านนี้ก็จะทำหนังสือประท้วงไปทางบริษัทแม่ที่สวีเดนนะครับเราทำจะ
อืม ครับ
ประท้วงหลายๆด้านนะครับ
ครับ
ทำหนังสือประท้วงไปครับ
คุณชาลีและองค์กรแรงงานต่างชาติเขายื่นมือมาช่วยเหลือยังไงบ้างไหมเรื่อง
ก็อยู่กับผมเนี่ยนะก็เกี่ยวกับเรื่องของ Industrial All นะ Industrial All เนี่ยก็คือคือหมายถึงว่ารวมคนงานอุตสาหกรรมทั่วโลกนะครับตอนนี้ที่ผมเป็นประธานอยู่เนี่ยนะครับผมสมาพันธ์แรงงานเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม Industrial All ครับ
ยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์นะแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับคือไปเป็นสมาชิกของ IndustriALL อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ส่งหนังสือเราก็มีการกดดันประสานงานกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืม ครับ
นะครับเนี่ยที่พี่น้องของเราที่มาเนี่ยผมก็ประสานงานเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเรามีทั้ง พี่น้องของเราทั้งทั่วโลกนะที่เข้ามาช่วยนะครับ
ครับ เป็นแนวร่วม
ส่วนในเรื่องของการแนวร่วมนะแต่ในเรื่องของการต่อสู้ของเราเนี่ยเราก็ต้องมีเทคนิคของเราที่เราต้องต่อสู้เพราะคนงานเนี่ยมันไม่มีทั้งอำนาจไม่มีทั้งเงินไม่มีบารมีแต่มันมีอย่างเดียวก็คือเราจะหนุนช่วยกันได้อย่างไรเป็นพลังในการต่อสู้เราคงจะไปทำอะไรสู้รบอะไรกับนายทุนไม่ไหวหรอกแล้วก็
อืม ครับ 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 ครับ
ถ้าเผื่อมันมีทาง
แต่ต้องกดดันรัฐบาลด้วยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานต้องทำหน้าที่
มัน อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราทำมาอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นหน้าที่ของทางรัฐมนตรีว่ากระทรวงแรงงานผู้รับผิดชอบต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับ อืม
ในลักษณะเป็นแบบนี้เขาก็อยากจะทำอยู่นะแต่ความจริงแล้วผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับวิงวอนไปถึงทาง
ครับ
รัฐบาลหรือว่ารัฐมนตรีนะ
ครับ
ถ้าวันนี้ถ้าเผื่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเยอะแยะนะมันจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศชาตินั่นแหละเสียหายไปเยอะ
อืม
ถ้าเรามีอำนาจอยู่ในมือหรือว่ามีกฎหมายอยู่ในมือมันน่าจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ อย่างน้อยก็มาช่วย
นะครับอ่า
แรงงานต่อเจรจาต่อรองและเพิ่มอำนาจต่อรองมากขึ้นกับทางนายจ้าง
ครับ ครับ คือเราอย่าไปมองถึงว่า
ครับ
ถ้าเบื่อวันนี้ในทุนเนี่ยถ้าเบื่อ เราไปเข้าข้างลูกจ้างมากไปเนี่ยในทุนก็จะหนีหมด
แต่
ผมไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อจริงๆครับ
แต่ไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงแรงงานหน้าที่เอาใจนายจ้างก็เป็นกระทรวงอื่นไป
ครับ
ใช่ไหมครับครับ
ผมไม่เชื่อนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือถึงนี้จะบอกว่า รัฐเนี่ยนะครับคืออยากจะให้มามองถึงลูกจ้างให้มากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่าคำว่ากระทรวงแรงงานมันไม่ได้กระทรวงนายจ้างนะ
ครับชื่อมันก็บอก
ใช่
<laughs> ใช่
คุณชาลีสรุปได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดีเวลาของเรา
ครับ
รายการ Business Talk ก็หมดลงแล้วก็
ครับ
ครับ
ร่วมกับคุณชาลีแล้วก็
ครับ
ท่านอื่นอีกสองท่านนะครับเรียกร้องให้กระทรวงแรงงาน ช่วยโปรดทำหน้าที่ให้เต็มรูปแบบนะครับไม่ต้องห่วงนักลงทุนหนี
ครับ
ครับ
นั่นเป็นหน้าที่หน่วยงานอื่นของรัฐที่จะไปบริหารจัดการนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติกับรายการครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ <laughs>